สวัสดีครับ 14 เมษายน 2564 นะครับ ทดลองเผาเตาที่ 28 นะครับ เป็นไม้เปลือย ไม้เปลือยนะครับ แห้งเกือบจะแห้งสนิทนะครับ เพราะว่าตากไว้นานมากน่าจะประมาณ 2 เดือน ไม้เปลือยแห้งสนิท ผมไม่ได้อัดคลิปทุกๆกระบวนการนะสำหรับคลิปนี้นะครับ เพราะว่ากระบวนการก็คงซ้ำเดิมนะครับ โดยเฉพาะกระบวนการเก็บน้ำส้มควันไม้ที่ต้องตักถ่าน หน้าเตาออกมาแล้วก็ถมกลบไว้ดับไปเอาไปใช้ปลูกต้นไม้ ส่วน ก่อนที่จะเริ่มเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ แต่ว่าข้อมูลที่เก็บโดยโปรแกรมที่อาจารย์ไพรัตน์พัฒนาเนี่ยก็ยัง เก็บเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปสุดท้ายเนี่ยก็จะไล่ให้ดูว่าการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในเตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในแต่ละจุด ในแต่ละจุดเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ตอนนี้ช่องหรี่อยู่ประมาณ8 คูณ 8 เซนนะครับ ตารางเซน8 คูณ 8 ตารางเซนประมาณนั้น ตอนนี้ก็ยังไม่มั่นใจว่ามันจะเดินต่อไปข้างหน้าได้แบบ 100% ก็เลยต้องนั่งเฝ้าอยู่นะครับ ไม่เหมือนไม้ไผ่นะครับ อาจจะเป็นที่การ เรียงไม้ไม้เบญจพรรณเนี่ยมันไม่ได้ตรงเหมือนไม้ไผ่ครับ เพราะฉะนั้น กระบวนการมันก็คงแตกต่างกันจากไม้ไผ่มันก็ต้องศึกษากันใหม่นะครับ คงต้องศึกษากันไปนะครับ ความคาดหวังของการเผาถ่านวันนี้ก็คงไป ให้ถึงมากกว่า 850 เช่นเดิมนะครับ ไปให้ถึงมากกว่า 850 เช่นเดิม เพราะว่าเรา ต้องการ ศึกษาถ่านคุณภาพสูงของไม้แต่ละชนิดนะครับ ตอนนี้ก็มีไม้กระถินที่เผาไปแล้วก็มีไม้กระถิน ไม้แผ่บารมี ไม้หูกระจง แล้วก็ <coughs> ไม้มะขาม ไม้สแก นะครับ และที่ผมเผามากที่สุดก็คือไม้ไผ่นะครับ อุณหภูมิควันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 86 องศานะครับ ผมยังต้องดูอยู่เซ็นเซอร์ที่ 4 เนี่ยนะครับ 86 องศา เซ็นเซอร์ 250 ไม่เยอะนะครับ เซ็นเซอร์ 3 อยู่บนหลังเตาเนี่ยแค่ 300 กระบวนการคงเป็นไปอย่างช้ามากๆนะครับ ถ้ามันเดินไปได้ด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวต้องคอยดูแล ว่ามันเดินไปได้ด้วยตัวเองหรือเปล่า ถ้ามันมั่นใจแล้วเนี่ยผมก็จะทิ้งไว้ให้เขารันดำเนินการไปนะครับ ไปดูปลายปากปล่องควันครับ ท่อเก็บน้ำส้มควันไม้ของผมเป็นชุดประกอบนะครับ ผมก็ทำ <laughs> มีท่อนไม้ไผ่ กับรางน้ำฝนเก่านะครับเอามาทำ นี่ควัน อัตราควันก็โอเคครับ คงช้าที่สุดได้ประมาณนี้แหละ ไปดูอัตราการเก็บน้ำส้มควันไม้ครับ ซูมให้ดูครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ คนสนใจผู้สนใจก็มารอดูคลิป ถัดไปน่าจะเป็นคลิปเปิดเตาเลยนะครับพรุ่งนี้ตอนเย็นๆนะครับ ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ